สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานเนาะ ตอนนี้อูกับโต้ยกำลังสิเดินทางกลับล้องชานมาฮอด ตัวนี้ก็คือเป็นเส้นทางเข้าล้องชาน มากับพีฝ้ายกับลุงเด่น แต่ว่าลุงเด่นกับพีฝ้ายกายน้องอูกับโต้ยไปเลย <laughs> เพิ่นแซงน้องอูกับโต้ยไปแล้ว ทีนี้พีฝ้ายกับลุงเด่นยังบ่เคยมาบ้านอูจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นหน้าทางใหญ่เด้อ อันนี้เป็นหน้าทางใหญ่ ทางนี้ไปเวียงจันทน์ ทางนั้นไปทางภาคใต้ของประเทศลาวเนาะ แต่ว่าบ้านอูนี่จะเข้าไปทางนี้ 40 หลักทุกคน อันนี้นี่ กายอีหลี แม่นบ่ กายแท้ๆ อยู่นี่ มาแล้ว บ้านน้องอูนี่จากหน้าทางใหญ่ไปนี่อีกประมาณ 40 กิโลเด้อทุกคนเด้อ 40 กิโล ไปฮอดบ้าน 40 กิโล เดี๋ยวถ้าลุงเด่นกับเอื้อยฝ้ายก่อน เดี๋ยวมาก่อน
เอาบ่
ได้ ได้ เอา
อ๋อ
ลุงเด่น
ไปไหม
อันลุงเด่นกายไปเลยแม่นบ่
อ๋อ เมื่อกี้นะ
เออ
กายไปหน่อยนึง
กายไปหน่อยนึง
อยากไปเห็นหน้ามันนะ หน้ามัง อยากไป
คิดว่าโตยกับอูขี่รถคันนี้ล่ะ มื้อนี้ก็เลยแบบไป
อ๋อ
ที่บ่เห็นกัน แต่ว่าบ่
เลยไปนิดเดียวเลย ไม่ถึงกิโล
ไม่ถึงกิโลบ่
500 เมตร
ตอนนั้นโทรหาเอื้อยฝ้ายกายจังซี่เนาะ
อันนี้เขาเอิ้นบ้านป่าไร่ อันนี้เขาเอิ้นอัน
ตอนโตยโทรหา
สามแยกบ้านป่าไร่ คันไปตัวแขวงไซสมบูรณ์ 138 กิโล คันไปเมืองล้องชาน 40 กิโล
อันนี้มันเป็นบ้านประธานประเทศปะ ตอนนี้ถนนคือดีแท้ ดี
ฮะ
ทางไปบ้านประธานประเทศ
อ๋อ ถนนดีแท้
ดีหม่องเดียวหั่นละ
ดีกว่านครหลวงพุ้นละ
ดีหม่องเดียวหั่นละ
ถนนดี
หม่องอื่นก็บ่
นึกว่า
ลุงเด่นเอาหยัง
มีหยังแน่เนาะ
เอาเฝอว่ะ
ข้าวเปียก
เฝอหมดแล้วว่ะ
ข้าวผัดเป็นที่นี่ปะ ผัดกะเพรานี่ปะ
มีหยังแน่ก็มีแต่ข้าวเปียก
มีแต่เฝอ
ข้าวเปียกเฝอ
ข้าวเปียก ข้าวเปียกเป็นยังไง
เปียกที่เพิ่มกินกับข้าวโจ๊ก
เอาก๋วยจั๊บญวนหั่นเด้
จั๊บญวน
อ๋อ แล้วก็อีกอย่างคือเฝอเฝอก๋วยเตี๋ยว
เฝอ ก๋วยเตี๋ยว
เอาก๋วยจั๊บเลย เอาก๋วยจั๊บ
เอาก๋วยจั๊บ
ข้าวเปียก
เอาข้าวเปียกถ้วยหนึ่ง เอาเฝอสอง
เอา เออ ข้าวเปียกก๋วยจั๊บ
นี่แหละ มันสิมีรถอันนี้แหละ ไปๆ มาๆ เวลาเฮาไป เฮาต้องระวังรถอันนี้
ไปเวียดบ่นี่
แม่นๆ ออกไปเวียด
ถนนนี้นะ
โอ้ บ่แม่น
ตัวนี้มันเบิ่งดูมันสิเลี้ยวไส เลี้ยวขวา
รถอันนี้บ่ฮู้เลยนะ
บางอันก็ไปเวียดตัว
แต่ส่วนหลายเขาออกไปทางนี้ออกไปเวียดแหละส่วนหลาย
เอาไปทางลักซาว
อ๋อลักซาวไปทางไหนไปทางนี้เหรอ
ไปทางนี้แม่น
นี่นะ
แม่น
วันนั้นที่เราจะมาจาก เขาก็บอกให้เรามาเส้นนี้นะวันนั้นอ่ะ
นี่อันนี้ก็ติดกับฝั่งไทยนะไปนี่ก็แม่น้ำของแล้วนี่
เอาเหรอ
มีสัญญาณเน็ตไทยอีกนี่
ไอ้ฝั่งนี้ก็หนองคาย
สัญญาณไทย12 ขีด
ตอนเรางั้นเราย้อนกลับมาลงทางใต้ของเราเนาะ
แม่น
โอ้งี้ถ้าผมจะขึ้นเหนือไกลกว่าเดิม ถ้าผมไปออกนครพนมนี่ใกล้กว่าใช่ไหม
แม่น
แม่น
ต้องคิดใหม่ละ
จริงๆถ้าสะพานมิตรภาพแห่งที่5เสร็จนะข้ามนี่เลย
นี่แม่นปักซันสิปันเปิดนี่
บึงกาฬเลย
งั้นเราก็จะได้อ้อมลงไปทางใต้อีกตรงนี้
โอ้ยกลับไปหนองคายดีกว่าทีนี้
คือคนยุคเครียดนี่เขาข้ามไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยหลายเด้
ไปง่ายไปตัวนั้นไป
ไปไป ฮะ
ลุงเด่นผ่านเส้นนี้ตลอดแต่บ่ฮู้ว่าทางเข้าบ้านอู่เนาะ
โอ้โห
ผ่านไปผ่านมาตลอด
เคยผ่านบ่เคยผ่านมาเส้นนี้
เอาลุงเด่นมาแต่ใต้กับผ่านเส้นนี้อันนี้เส้นไปใต้ไปปักเซกับไปเส้นนี้
บ่ผ่านยังไง มาแต่บ้านมาแต่ปากซันกับมาเส้นนี้
ไปปักซันเนี่ยนี่นะไปปักเซกับเส้นนี้แล้วบ่นี่ ไปนี่ก็ไปคำไปปักซันไป
แม่นอยู่เอ้าแล้ว
คำม่วน
งงวันที่เรามาจากเวียงจันทน์เนาะเรามาจากอันนั้นพวกเรามันมาอ้อมที่ตั้งแต่จังไหนงงเลยหลงที่
เอามาออกสวนต้อยแล้วเลี้ยวซ้ายมา
อันนี้ก็คือทางหลวงประเทศเหรอนี่เนาะ
แม่น
ทาง 13ใต้
อ๋อ
เอาที่
เลย
อัน
ลุงเด่นขึ้นมามื้อนั้นกับผ่านนี่แล้วบ่
เมื่อเช้าผมก็ผ่านทางนี้เหรอตอนที่ผมขึ้นมานะ
แม่น
ตอนนั้นมากลางวันเนาะ
แม่น
มันมีมองถนนดีจังสี่บ่
เอามื้อนั้นบ่จื้อว่ะ
เห็น มาเห็นถนนนี้มีถนนจังสี่บ่วะ
แต่ก็มีอันนี้ตัวโรงเรียนก็ต้องผ่านอันนี้อยู่แล้ว
ลุงเด่นผ่านนี่ตลอดอยู่
ผมนึกว่าขี่ไปขี่มาจะขึ้นเหนือไปเรื่อยตอนนี้ผมกลายเป็นผมลงมาใต้มาเนาะ ลงใต้มา ลอดน้ำของเลยตีน้ำของเลยบัดทีนี้
ไปเหนือก็ได้ไปใต้ก็ได้
แม่นบ้านอู้นี้เมืองล้องซานนี้จะติดกับอยู่สามแขวงแขวงเวียงจันทน์แขวง โอ้ยติดอยู่สองแขวงแขวงเวียงจันทน์กับเอ้ยสามแขวง
แสดงว่า
แขวงเวียงจันทน์แขวงเสียงขวางกับแขวงบริคำไซ
งั้นก็ผ่านบ่อยเลยแหละโซนเนี้ย
ผ่านบ่อย
ผ่านบ่อย
เนี่ยมันมา
จะจำศาลาไว้เด้อศาลาน้อยๆเนาะ
เนี่ยจำอันยินดีต้อนรับสู่แขวงไซสมบูรณ์138กิโลกับเขื่อนทางเข้าเขื่อนไฟฟ้า มันจะมีเขื่อนเข้าไป
เขื่อนน้ำงึมนะ
บ่เขื่อน
เขื่อนน้ำงึม3
แม่นแม่นแต่ว่าเขื่อนน้ำงื่ม3จะอยู่ลองแจง164กิโลไปลองแจง
เอ้เมื่อกี้น้ำอะไรนะ
น้ำเลิก
เปิดเด้อ
เออ
โอ้แบบแสบแท้
แม่น อันแต่ก่อนคันว่าอู้สิไปยาม
พี่โด ว่าพิลึกพิโลแท้
ไปหายาว่าพ่อเอา
เอาไปหายาพ่อ
อ้าว หายาบ่พอแล้วเอายาตัวนี้มาแทน
เอาพี่ซะก่อน
ตัวย่อยบ่กินข้าวตัวย่อยว่าอิ่มแฮงว่าซั่น
กินยังไงสร้างล่ะ
อ้าวสั่งแล้วว่ะ
อู้เอาโคกบ่
ใส่ว่าบ่กิน เออเอาโค้กก็ได้
เดี๋ยวมันก็เป็นอันน่ะส้มๆขึ้นคอเลยเนี่ยมันสิเจ็บกระเพาะก็เลยกินซะ
ลุงเรียนผ่านเส้นนี้ตลอดแต่ลุงเรียนบ่ฮู้ซื่อๆลุงเรียนคิดอยู่ว่าบ้านอู้ไปทางใดทางใดแม่นบ่
เคย บอกวันนั้นอ่ะที่เรามาจากเชียงขวางอ่ะมันมีป้ายว่า
อ่าฮะ
มาจากเชียงขวางมันบอกไป อะไรนี่แหละ
อันนี้ของใคร
ไปไซสมบูรณ์
กาญจนบุรีนั่นแหละ
อันนี้ของใคร
ให้ของให้ก็เอากันเลยเฟอ
อันนี้ไม่อยากข้าวเปียกว่ะเฟอของอู้
เฟอ
มีท่อป่ะครับมีท่อป่ะ
คอยกับเฟอคือกัน
อ่ะตัวเอาก่อนอ่ะ
นี่อย่างคือทอ
เอาท่อดูดนะ
ถ้า
อ๋อเหรอ
ท่อดูด
ดูดน้ำเสือ
ท่อดูดหน้าไหม
เดี๋ยว ไอ้ฝ่ายยังโมโหอะ
บอเกิดตลอด
<laughs>
อู้ได้หลายแท้อู้
ไปท่อ
เอาเลย
ซิมหน่อยนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอาซีนแบ้มาใส่ได้เนาะ
อืม
นะ
<laughs> แซ่บเลย
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา
เฮ้เดี๋ยวเอาซีนแบ้ปิ้งมาใส่
ปีนี้ มีความทรงจำกับลุงเด่นกับพี่ฝ้ายไปเข้าดาวอยู่ล้องชาน
เออ
เดี๋ยวที่ส่วนลุงเด่นพี่ฝ้ายไปเข้าดาวนำเขาพ่อกุ๊กกิ๊กเขามักห้องเพลงเขา
ว้าย
อันนั้น
ว้ายเป็นอันนี้
เป็นยังไง
เอาตัวใหม่ดู
โอ้ย
ไม่เอาไม่เอาน่าจะเสียหรือเปล่า
บ่เอาละ
เออ
นี่ตัว
มันห้อนอากาศมันห้อนนะ
อ่า
เลี้ยวไหลจริงๆเลย
จากทิมดีกว่า
หรือว่า หรือว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ อืม หอมหอมหอม
ไปบ้านจันนี่กับไปบ้านที่อัน พ่อลุงเด่นทึกเรียกอยู่เฮือนเพิ่นกับไปอีก60 กิโลก็ฮอดละฮอดปักซันละ
อืมก็ว่าอยู่มันฝุ่นน้อยเดียวเนาะ
อืม
ก็ว่ามันก็กลับไปทางที่เรามาเนี่ยเราเคยมาวันนั้นเรามาผ่านเส้นนี้นะเธอแต่เรามากลางวันไง
อืม
แล้วนี่ตุ๋ยเขาก็พาออกซอกออกซอยมา
บ้านอู้นี่หลายๆคนนี่บ่ตอนนั้นอู้มาเฮียนอยู่เวียงจันทน์ครั้งแรก เขาถามว่ามาแต่ไสแนะนำตัวมาแต่ลองซาน
บอกว่าแล้วที่ตำรวจเมื่อกี้น่ะมันผ่านตรงนั้นไหมมันเป็นสายหลักกันตรงนั้น
บ่ตัวนั้นเป็นสายย่อย
บ่แม่นสายลัก
มันไปแยก
บ้านส่วนตัวเป็นสายย่อยแล้วมันมาออกทางใหญ่
อ๋อมันมาแยกกันตรงที่สามแยก
แม่น
นี่แหละที่น้องว่าเป็นอย่างที่บ่อยากกลับคืนหั้นนะ
และ แล้วเลี้ยวขวามันสิเข้าเวียงจันทน์อีกประมาณ
มันมีทางแยกออกได้
เออ
70 กิโลเข้าเวียงจันทน์แล้วค่อยมาพี่
อืม เข้าใจละมันไปแยกตรงที่เราเจอไฟแดงแล้วที่ เขานั่งกินกันเมื่อกี้เนี่ยอ๋อถ้าเราตรงมันก็เข้าเวียงจันทน์คือเก่า
แม่นแม่น แม่นเลี้ยวขวาขวา
ถ้าเราเลี้ยวขวาไปเวียงจันทน์
แม่น
อากาศดีดี
อ๋อถ้าเลี้ยวขวาไปเวียงจันทน์
อืม
แต่เราเขาจะเห็นภาพแล้วเข้าใจแล้วอัน
อืม
นี้สว่างแล้วเมื่อกี้หลงทิศไปหน่อย
หลงเนาะ
กลางคืนเนาะมัน
แล้วมาเห็น
เออแม่น
มืดเนาะ
มาเห็นไปไอเดนมาโอ้ปากสั้นอ้าวมันก็ที่เรามานี่เธอ
ไม่พี่ก็คิดที่พี่คิดว่าปากซันอ่ะพี่คิดว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งแต่มันทะลุปากซันเหมือนกันพี่ไม่คิดว่านี่มันเป็นทางหลวงประเทศ
อืม
ถ้าเป็นบ้านเราก็คือทางหลวงหมายเลขหนึ่งขึ้นเชียงรายอะไรเงี้ย
บ้านที่จริงนั้นทางอยู่ประเทศลาวบ่น่าสับสนเท่าไทย
อืม
มันมีแค่เส้นหลักอันนี้ไปนี่แล้วนี่แหละแต่ว่าเส้นประเทศไทยยังไปได้หลายหลายเส้นแฮงเนาะ
เออ แต่ไม่ได้คิดว่านี่มันเป็นสายหลักไง
อืม <laughs> เพราะมันบ่คือสายหลักเลย
เพราะว่าเราออกจากซอกอีกมาหนึ่งมันคิดว่าเป็นอย่างนี้นะ
แม่น บ้านอู่นี่ไปนี่ก็อีก40 กิโลแต่ว่าไปก็ระวังหน่อยนึงเพราะว่าเราต้องลงค้อยภูตลอด
อืม
อืม
เพราะเราขี่รถข้ามภูเขาเลยลุงเด่นต้องระวังทางขวาทางซ้ายมือแด่
เว
เพราะว่า
ลาสิเลี้ยวนี่รถ
อ๋อมันเป็นเข่าบอก
มันเป็นเขามันเป็นเหวบางบ่อน
อันนั้น รถหนักมันมาน่ะอันตราย
อ่า
รถหนักมาวันนี้เขากินเลนเฮาใช่น่ะ
ก็เหมือนเชียงขวางอะนะเหมือนไปขับรถไปเชียงขวางเนาะถ้าเห็นเขามาต้องเบรกให้เขาก่อน
แม่นแม่นแม่น
แม่น
ร้อยเอาเขาจะได้วงสวิงว่างั้นเถอะ
แม่น
อ่า อันนั้นมันทำไมรถหนักมันจะไปไหนน่ะ
อ่ะมันไปบ่อคำ
อ๋อ
คือบ่ออะไรบ่อทองคำเหรอ
เออ
ทองแท้ๆเนี่ยนะ
เหมืองคำอยู่ไซสมบูรณ์ถ้าลุงเด่นไปลุงเด่นจะเห็นเป็นเหมืองใหญ่ๆเลย
เมืองคำ ใหญ่มาก
แล้วเขาเอาไปร่อนที่ไหนอะ
ก็ แล้วแต่ว่าสิอันมันมีบริษัทของเขาบ่ฮู้ว่าเขานำออกไปไส
อืมขอสักดำได้ปะ
<laughs> ลุงถ้าลุงเด่นไปไซสมบูรณ์ลุงเด่นสิเป็นเห็นเป็นเหมืองเลยแต่ว่าเขาบ่อนุญาตให้ถ่าย
อืม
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 อ๋อถ้าเขตนั้นเขาไม่ให้ถ่ายเลย
เออเฮาไปเฮาก็ถ่ายเส้นทางเลยแต่ว่าฮอดเมืองอันเฮาก็บ่ได้ถ่ายแล้วเฮาก็ขี่กายไปต่อแล้วมันก็จะไปเข้าไปภูหัวโล้น
อยู่ในไม่แล้ว เออมันเป็นเหมืองใหญ่ทำมา 10หลายปีแล้วเหรอ
ใหญ่ หลายปีแล้ว
จริงๆเขาน่าจะร่อนตรงนั้นไม่ร่อนเหรอเขาไปคนที่อื่น
เขามันเป็นบริษัทเลยนะเป็นบริษัทของภูเบียไมนิ่ง
อืมไปเอาขับมาทางนี้เอาดินออกมาอีก
ฮะ
เขาเอาดินออกมาทางนี้เหรอ
ดินเขาก็อยู่หันแหละมันมีอ่างน้ำเสียมีอีหยังครบอยู่หันหมด
หมายถึงเขาร่อนตรงนั้นเลยใช่ไหมร่อนทองอ่ะ
แม่นแม่นมันเป็นบริษัทของเขาที่แบบคน ฝรั่งคนอันเดอเขามาเฮ็ดนั่น
แล้วรู้ยังไงว่าเขาห้ามถ่าย
ฮะ
รู้ได้ไงว่าเขาห้ามถ่าย
ก็บ่เห็นไผท่าเดะล่ะอู้ก็บ่กล้าถ่าย
เออไม่มีเขาไม่ห้ามเนาะอยู่ในรถเนาะ
ก็แค่ถ่ายไปก็ได้แต่ว่าเพราะว่าบางมันมีบางบ่อนบางจุดที่เรายืนได้แล้วมันเห็นเหมืองหมดเลยหั้นนะ ตัวนั้นก็ถ่ายบ่น่าถ่าย
ลงเหมือนกับลงไปถ่ายเจาะจงอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
เออ
บ่ถ่ายแล้วเขาไปถ่ายเนี่ยเขาไปถึงเขาก็ควัดเอาดินใส่รถมาตัว
เนี่ย <laughs> เออลุงเนี่ยเออเอาใส่กระเป๋าเอาใส่เป๋ามา
ควัด ใส่เป่ามันตัว กลับมาถึงบ้านแล้วก็จังซี่จังซี่จังซี่
<laughs>
ได้มาเขาก็ไปขายด้วย
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
อืมอัน
เฝอเนื้อ
ที่
อ๋อ
ว้าโถ
ของพยาเดชที่ไหน
วันนี้ก็กินเฝอเนื้อผสมไก่
ข้าวเปียกบอกเออของเล่น
เออข้าวเปียกผสมไก่
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนแล้ว เมื่อฮอตขี่รถเมืองเฮือนก่อนบัดนี้ซั่วสิฮอดเฮือน พวกเรากินข้าวแล้วแล้วพวกเราก็เดินทางกลับล้องซานเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันว่าสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวพาเอ้ยฝ้ายกับลุงเด่นเมือบ้านอู้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เป็นครั้งแรกที่ไอ้ฝ้ายกับลุงเด่นที่จะไปบ้านอู้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเด้อ พอดีมากลางทางเจอน้องสาวน้องชายรถตีนหัวระหว่างทางเอาขึ้นก่อน
เดี๋ยวมันไปอยู่คนหนึ่งจับช่องหน้าจับช่องหน้า อย่าไปจับล้อจับช่องนี้จับช่องนี้
บ่คาดแท้เว้ย
รอจับก่อน
เดี๋ยวยกมาเดี๋ยวพี่กำกำคอ
ไป ข้างหลัง ยก
เสื้อก็เขาเสื้อมัดเต่าเขาเลย มา
เอาเตามานี่ก็ได้เลยฝ้าย
เตามาเอาเตามาแล้วก็ใจเย็น น้ำเราเล็กดิ
เอาขึ้นรถไว้ เอารถขึ้นไว้ เพราะว่าอันแล้วก็สิให้น้องเพิ่นขึ้นรถเมือนำเราก็สิไปส่งเพิ่น เมือล้องชานนำกัน
พี่บอกพ่อรถยนต์เลยบอก พ่อบอกพ่อรถยนต์เลยบอก
หากว่างัวเราวะโคตรโชคดีเลย จับเราบ่มันคาเชือกกันบ่
แล้วใจเย็นๆพี่แกะเชือกแล้วก็เอาเชือก
ไปแกะเสื้อก่อนเอาเสือกมัด
ไปที่เจหลังไทย
เอาเสือกมัดก่อน
จะมัดข้อแบบนี้ลุงเด่นมัดให้ลุงเด่นมัดได้อยู่
ถ้ามันต้องถอดเชือกหมดเลยนะแต่ว่าถ้ามันต้องถอดเชือกหมดเลย
มัดตัวบ่มัด
ถอดเลยก็ได้
ไปแกะเชือกออกก่อน
ถอดเลยแต่ว่า
เดี๋ยวพี่จะมัดให้
เจ้าอยู่หลังล่ะเจ้าเบิ่งเต่าเลย
เออ ไม่ไหลแล้วแต่ว่าแกะเชือกก่อน ให้ไฟสัญญาณเท่าไหร่ให้ไฟสัญญาณเท่าไหร่
ก็เพิ่มเสียงตัวเองเนี่ยจริงๆ ได้แล้วได้แล้ว ซ้ำนี่เลยรัว
กำลัง
เห็นภาพตัวเองเลย
เห็นภาพจังเลย
ตอนนั้น โอ้ สายรถสายพานขาดสมเซียวบักหนัก ยู่ขึ้นคอย
อืม
ยู่ขึ้นคอยนะนี่เลย
<laughs>
คนเดียวอีกไหมเครื่องอะบักหลายจับหมวกกันน็อกจับเงี่ยง
เออ
คนแบกไก่ไก่เซ้ยไก่ว่าไก่เซ้ยตายแล้ว สุดท้าย จุ่งจนไปฮอดบ้านเกือบตาย ขาลอยมืด ไปฮอดบ้านเขาเจ้ายังได้จ้างรถเขาไปอยู่
<laughs> มาช่วยลุงเรียนไป
ติโด
พอสดมัดแบบบ่มีคิดว่าเชื่อเคลียร์ได้เลยบ่
ฮะ โอซดนี่กาแบบ
<laughs> มัดว่าให้ตะโลหนีเลยวะ
คักมัดคักแบบ
พ่อค้าขายรถเริ่มทำงานละ
<laughs>
ค่ารถเก่าเลยนี่
เออ
เคยบ่
เห็นบ่รถจักรก็ขายซะบ่
ฮะ
โอ้ยขายรถจักรก่อนด้วย
ขายรถเครื่องกวาดเด้ไปขาย้
โอ
แม่นบ่
รถยนต์
จึงไปรถใหญ่วะ
ขายเบิดแบบรถยนต์รถจักร
อันรถจักรเจ้าคืออันน่ะไฟรถออกอยู่
โอ้โหเอาไปเจ
อ้าว
นี่แม่นี่เบิดแบตเบิด โก้
กระแจก็ถอดได้วะ
ได้ เจมันมักตุก
กระแจมักต้อง
ไฟฟ้าเหยียบ
กระแจมักต้องเลยทอดแล้วก็ทอดกระแจแล้วก็ติดรถไปเห็นบ่เออค่อยก็เคยเป็นรถค่อยก็มีคันนึง
ฟ้ากลางคืนนั่นนี่เบิ่งทุกคนคันว่า เฮาบ่มานี่เป็นอันนี้เลยเด้สภาพ
เมื่อมองนี่ว่าที่
มันมืดกึบเลย
รถที่รถเฮาหัวตอนเฮามาตอนนั้นก็ได้เมื่อมองนี่ว่ากับแม่ซุกมานะ
บ่ฮู้กันน่าจะประมาณนี้บ่
อ๋อมันบ่ได้ปี <laughs> อ๋อมันบวม
โอ้อันตรายอันตรายเดี๋ยวรถกำลังมาเดี๋ยวเขาเจ้าคอยมาอยู่ดอก รถหนักเขาเจ้าผ่านตลอดอยู่ดอกล่ะทางนี้
ส่งสัญญาณไฟเขาพี่
ไม่หรอก เอาเปิดสัญญาณขอทางละเนาะ ได้แล้วได้แล้วไปเลยไปเลย ให้ลุงเด่นเพิ่นมัดแล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยนี่เพราะว่าทางในนี่เฮาแบบ เครื่องเต็มแฮง เครื่องเต็มอีหลี
เจ้ามาส่งเบียร์อยู่ล้องชานแล้วเอาลังเป้าเมือแล้วเดี๋ยวมาส่งไม่
อ๋อ รอรอบหน้า
คือ
ถึงสิไก่ซ้ำใดแต่ว่าไก่
นะ
<laughs> บ่เป็นอุปสรรคต่อการกิน
รอรอบหน้านะ
อันสุเจ้าอยู่บ้านหยังเกาะ
สำคอน
สำคอนว่าไหนวะ
เอาออกไปไกลพ้นเหล้าละเอี้ยวมาดิ เดี๋ยวค่อยพาไปเฮือนพวกเจ้าแถวเดือกออก
อยู่อัน ลงอัน
ทางค่อยลงสำคอนฮะ
ติโด ตายแล้วตายแล้วรถเขาเจ้าบ่มีสิทธิ์เฮียตัวนี้
ขี่ร้อยสาวมีล่ม
คันรถมาพวก
รถบ่มีสิทธิ์เฮียเลยลุงเด่นเฮ็ดนี่
ผมมีสิสวงพร้อม
บ่มีสิทธิ์หล่นเลย
อันลุงเด่น ต้องตั้งใส่ยาลุงเด่นร้อยอาชีพ
ค่ารถเก่าเลยนี่
โอ้ค่ารถเก่า
ค่ารถจักรเลยนี่
เอาไป
ครับร้อยสาวเลยเด้อ
โอเค
ไป
อ่ะน้องขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
รับประกัน
แต่ว่าสภาพรถทางในข่อยนั่งบ่ได้เลย
สภาพทางในเครื่องเต็มไว้ยังเลยวะ
เฮ็ดจังได๋วะ
นั่งนอกได้บ่
เครื่องเต็มแฮงทางใน
นั่งนอก เราพอดีเบื้องรถเลยเนาะ
พอ
ของ
เบิ่ง
รถไอ้เขาที่
เครื่อง
ลองไข่เบิ่งอู
เต็มเหมือนกัน
โอ้ย
ถ่ายลงรูปดู
เป็นหยังดอกเพิ่นนั่นน่ะนั่งรถจักรมากันนั่นอยู่แต่ว่า ทางในมันเต็มแฮงอีหลีบ่แม่นบ่ให้นั่งเด้
รถพี่ก็เต็มไม่มีที่นั่งรถโรงเรียนก็
เบิ่งทุกคน อัดแท้อัดว่าพุ่นน่ะ
บ่ได้เลยของอู้ก็ได้
แบบ มันนั่งบ่ได้เลย
นั่งนอก
เครื่องมันเต็มแฮง
เอาเด้อแล้วเบื้องรถเลยเพราะว่าทางในเครื่องเต็มแฮง
เนาะได้อยู่เนาะ โอเคเอา
นี่ต่อกระเทียนนี่นั่งกับพื้นเนี่ยเอาที่นี่ไว้ข้างหน้า
ขึ้น เอาอันนี้ออกไปหุ้นก็ได้ออกไปฟังนั่นแล้วสิก็ไปบนนั่ง ขนาดกระเป๋ายังเข้ายากแล้วอ่ะทางในรถนั่นน่ะ เครื่องมันเต็มได้เต็มวะ
เออ นั่งเลยว่ะลองขึ้นก็เดินนะ
ถ้าปัญหาเขานั่งบนรถจักรได้บ่เป็นหยัง
<laughs> นั่งเทิงรถจักรเข้าไปตรงนี้เลยวะ
คันบ่หนาวอ่ะ โอเค
นั่น
ลองนั่งเบิ่ง
นั่งได้บ่พอได้บ่
นั่งเหยียดขาเขามันจะได้แบบปวดถ้านั่งยองปวดของเขาได้นั่งเหยียดไปกับพื้นไปเลย
เอาอันนี้ไม่ออกไปฝั่งนั้นน่ะเอาอันนี้ออกไปฝั่งนั้นแล้วก็มันจะมีบนนั่งเพิ่ม
นี่ก็ไปไว้ทางคุณเลยเนี่ย
เอออันเครื่องไปไว้ฝั่งนั้นเลย เต็มแฮงเต็มแท้เต็มว่า
รถเรียนกับผมนี่เข้านั่งชักนิดละของหลาย
ลุงเด่นแห่งเด่งบ่ได้เลยบ่
เราต้องเรียนครับ
<laughs> ตอนที่มานี่ลุงตอนที่มาลุงเด่นบอกว่าสิมาฝากของอยู่คิดว่าตัวสิอันคิดว่าตัวสิขึ้นรถนำลุงเด่น
เขามาน้ำกัน
แต่ว่าระวังเบิ่งกระเป๋าไว้เด้อ
เอาก็มากระเป๋ามาไว้พี่นี่เอามาไว้เจ้าของนางดีกว่า
ผมเอา
เขาเจ้าสิบ่มีบนนั่ง
มันบ่พอได้ใช่
เพิ่นอุ้มเอาก็ได้ตัว
บ่ต้องนั่ง
เอา
นั่งเพราะเวลารถมันสลิงมันสิตกมันสิตก
เอาโอเคแล้วล่ะไป
ไปเนาะ
มันทิ้งนี่ครับ120เลยเด้อ
120เนาะโอเค
มาเป็นไหน
จัดไป
นี่ทุกคนตอนนี้พวกเราก็ลงมาฮอดล่องซานแล้วเนาะเดี๋ยวสิไปส่งน้องๆเพิ่นก่อนเพราะว่าน้องๆเพิ่นตีนรถหัวเขาเอามาจากเทิงภูพุ่น
อยู่นี่ตัวเนาะเข้านี่ตัวเนาะ
ไปอีกไปอีกยังบ่ทันเข้า ยังบ่แม่นแยก
บ่แม่นซะบ่ บ่แม่นตัวเนาะ
อืม อีก เดี๋ยวทางเลี้ยวขวาจะไปไซสมบูรณ์แต่เราจะเลี้ยวซ้ายเนาะไปส่งเพิ่นอยู่บ้านสำคอนปกติอู้กับตุ้ยบ่มาทางนี้เด้ปกติอู้กับตุ้ยจะเลี้ยวเข้าเส้นนั้นแล้วออกเลาะบ้านอู้เลย
แม่น โอ้ยทางนี้ไกลทางนี้
ทางนี้ไกลแฮงทางนี้
แล้ว ได้หับเขาเจ้าหลักกันเลยมาส่งมือซิ
แม่นเพราะว่าเสื้อสู้รถเมืองเฮือนก็บ่ได้
แม่
<laughs> เดี๋ยวไปส่งน้องเพิ่นก่อนเนาะ แล้ว <laughs>
แกได้บ่
ฮอดแล้ว
ทางออกบ้านน้องอูไปนี่
ใช่ไปทางนู้น
ธรรมดาเขาเลี้ยวของคุณ
ธรรมดาต้องเลี้ยวเข้าพุ่นแล้วแต่ว่าอันนี้มาส่งน้องเขาก็เลยมาทางนี้ ไปบ้านอู่อีกประมาณ4 กิโลถึง
เดี๋ยวพี่แกะให้
นี่
ฮะอ๋อ4 กิโล
เอาเครื่อง
พี่แกะทางนี้แกะทางนี้
เดี๋ยวเอารถลงกันบัดนี้ เอาขึ้น อู้ไก่อยู่เด้เนาะยังบ่ฮอดป้ายอันนั้นเนาะ
คิดนะเห็นสภาพสุเจ้าสิมานี่นะ ก็ยังคิดว่าออกอยู่นี่
ไม่มีรถกระบะตามท้ายเลย
เนาะ
<laughs> เอารถลงก่อน
คิดสภาพบ่มีจุเอ้ยจุอายเป็นจังได
ฮะ
ว่าคิดสภาพบ่มีจุเอ้ยมันสิเป็นจังได
เออไปแล้วนะสู้ไอ้ยขึ้นออกแล้วสู้
ตายเท่เลย
<laughs> จูงแบบ
ต้องคนเราที่บ้านเอารถไปห้าคนแล้ว
บ่มีสัญญาณอีกโรงเรียนมองนั้นน่ะ เพราะว่ามาฮอดห้วยแค่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์เนาะ
ต้อง นั่งรถสิบล้อเอารถเข้าไว้สอดไว้ในป่านั่งรถ10
เหลือนั้นบ่มีเลย
ล้อมาแล้ว
<laughs> เอารถลงก่อน ก็สิลงได้
ไปกำแพงนครเป็นตัวนี้
พักโรงเรียนแน่เนาะ เพราะว่าเขาเรียนปีใหม่เนาะ
เอาตัวกดนี้ลงมานะ ย่างกระดอกยังมีอยู่เนาะต้มกับปูว่า
เต้ยจับเพื่อนไหม
เดี๋ยวไปอยู่บนคนดีก่อน เอาไปอยู่บน เอาลงที่สเปกเดี๋ยวเอาลงเอาลงเอาลงเอาไป ห้อยห้อย พอก่อน พอก่อนเอาลงก่อนพอก่อน
นี่
ลงนะ
ไปพลม่วง เอ้ยอยู่พลม่วง นี่เรียบร้อย ไป โอ้ <laughs> ได้แล้วบ่เอามาส่งซื่อๆ <laughs> เออ โอเค บาย โดย <laughs> โดย <laughs> ไป ภารกิจสำเร็จเมื่อบ้านบัดนี้
เห็นบ่ เขาก็สบายใจเขาก็สบายใจ
เพิ่นถามว่าสิเอานำเท่าไหร่ <laughs> ตอบว่าโอ้ยเอามาส่งซื่อๆบ่คิดเห็นตัวเองเอาตัวเนาะ
อืม
คิดเห็นสภาพตัวเองสองคน โอ้แต่ว่าตอนนั้นที่เราไปรถอัน อีหยังก็รถเฮาอันเดียวกันเลย รถเฮาตีนหัวอยู่หลวงน้ำทาหันไข่แต่ว่าจูงไปหน่อยนึงแล้วมันไปเจอห้านเนาะเจอห้านแปลงรถมันก็เลยแบบว่าเออ
แม่น โอ้อันหลวงคำทานข่อยบ่คิดดอกข่อยคิดตอนข่อยรถสายพานขาดพุ่น กับตอนนั้นน่ะข่อยไปไต่อันที่แบบว่านะ รถดิ้วรถข่อยล้มแล้วรถข่อยดิ้วหักอีกทั้งเจ็บขาทั้งดิ้วหัก
แล้วเจ้าไปโรงหมอวะ
ข่อยแบบ โรงหมอข่อยยังบ่ได้ไปเทื่อเพราะว่าข่อยรถล้มแล้วมัน
เจ๊
บ่มีไผช่วยข่อยเดะ
อืม
รถดิ้วหักข่อยยู่แท้ว่าทั้งเครื่องทั้งของ บ่มีไผช่วยข่อยเลย บ่มีคนแบบว่าที่มาใจดีมาจอดแล้วมาถามเป็นหยังบ่บ่มีเลย
อืม
ก็เลยแบบมาเห็นสภาพนี้โอ้ยคันข่อยสาบานกับตัวเองเลยได้ว่าคันผู้ใดคันข่อยเห็นคนที่แบบว่าอยู่ข้างทางนะ ข่อยสิช่วยทุกคน
ถ้าว่าบ่แม่น
คันมันช่วยบ่ได้อีหลีคันช่วยบ่ได้อีหลียกตัวอย่างคันเฮาขี่รถจักรล่ะรถติดหัว นี่ข่อยก็ช่วยบ่ได้คันข่อยเพราะว่าข่อยบ่มีรถใหญ่เด้
อืม
แต่ว่าคันน้ำมันหมดนี่ข่อยสิดูดของข่อยเสียเลย
แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งว่าคนใดที่เป็นตาช่วยบ่เป็นตาช่วยเพราะบางเทื่อเราขี่รถไปนำทางกลางคืนสิอาจจะเป็นภัยแก่เราก็มีมีบางเคสที่เป็นภัยก็มีแต่ว่าอันนี้เราเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าคือสิบ่มีอะเด้อดอก
แม่น แม่น
<laughs> เพราะว่าเป็นนักเรียนเบิ่งแล้วรู้สึกว่าเป็นนักเรียนที่กลับมาแต่เวียงจันทน์
แม่นข่อยเบิ่งสภาพเขาก็มันก็บ่เป็นตาย้านดอกก็เลยแบบจอด
คือสิแม่นสองเอ้ยน้องมาไปเรียนอยู่เวียงจันทน์แล้วกลับมาเรือนเบิ่งหั้นน่ะเพราะว่าตอนน้องอู้เรียนน้องอู้ก็เฮ็ดอันนั้นแหละกับโตนน่ะโต้ย
อืม
มาแต่ลองซามาแต่เวียงจังซั่นน่ะแต่ว่าพวกข้อยนั้นบ่มากลางคืน
แต่ว่าผู้ชายบ่เป็นคนชนเผ่าบ่วะ
พวกข้อยสิออก ບ້ານນັ້ນຄົນຊົນເຜົ່າໝົດເລີຍນະ.
ຂ້ອຍວ່າຜູ້ຊາຍບໍ່ແມ່ນຄົນຊົນເຜົ່າຈັ່ງໃດ
ແມ່ນ.
ແຕ່ຜູ້ຍິງນະແມ່ນ.
ຜູ້ຍິງກໍແມ່ນ ຜູ້ຊາຍກໍແມ່ນ.
ແມ່ນນະ.
ແມ່ນ ອັນຢູ່ບ້ານອັນໃດກໍ ບ້ານສຳຄອນກັບບ້ານໂພນເຫຼົ່ານີ້ ເປັນຊົນເຜົ່າກຶມມຸເດີ.
ກຶມມຸອະ?
ແມ່ນ ກຶມມຸໝົດ ກຶມມຸໝົດເລີຍ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເປັນບ້ານຄອນວັດນີ້ ບ້ານຄອນວັດນີ້ເປັນບ້ານທີ່ກວ້າງແລ້ວກໍໃຫຍ່. ບ້ານຄອນວັດນີ້ຈະເປັນບ້ານທີ່ ອັນເຂົາເອີ້ນວ່າອັນໃດວະ ຈະເປັນບ້ານທີ່ລວມທຸກຊົນເຜົ່າເລີຍບ້ານນີ້ນະ. ແຕ່ບ້ານຂ້ອຍນີ້ມີແຕ່ຄົນລາວລຸ່ມ ບ້ານຂ້ອຍນະ.
ຖືວ່າດີໄປເນາະອູ້ເນາະ.
ແມ່ນ ໄປ
ທີ່ໄດ້ຊ່ວຍ ທີ່ມີໂອກາດໄດ້ຊ່ວຍກໍດີລະ.
ແມ່ນ ອ່ະ ທຸກຄົນ ເຮົາເດີນທາງກັບເຮືອນກ່ອນ. ນີ້ ມາຮອດເຮືອນລະ.
เห็นแต่ในคลิป
ແມ່ນບໍ່?
เห็นแต่ในคลิป
มาเจอของจริงกับตาละ
ເຮືອນບໍ່ມີໃຜຢູ່ ຫຼັງນີ້ບໍ່ມີໃຜຢູ່ເລີຍ. ແຕ່ທ່ຽວໆໄປມາ.
หลังใหญ่มาก
ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ ໃນນັ້ນ.
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
นี่บอกห้องน้องตัวเอง
ຫ້ອງນອນຕົວເອງ ມາທຸກເທື່ອຊິນອນຫ້ອງນີ້.
ເຂີຍໃໝ່ກໍຕ້ອງນອນລ່າງເດ້.
ນອນໃໝ່ກໍ
ຫ້ອງນ້ຳຢູ່ຫັ້ນ ກັບຫ້ອງອາບຢູ່ຫັ້ນ ຄົນລະບ່ອນ.
กว้างขวางแล้ว แม่ก็ไปขายของພຸ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ມື້ນີ້ແມ່ໄປກິນເບຍ.
นี่เป็นห้องครัวเหรอ
ແມ່ນຫ້ອງຄົວ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຢູ່ອະ ໄປເຮັດຄົວຢູ່ພຸ້ນ ຕິດກັບອັນນັ້ນພຸ້ນ. ນັ້ນກໍຫ້ອງນ້ຳ.
เพิ่มเลย หลังใหญ่มาก
<laughs> ຫຼັງໃຫຍ່ວ່າຊັ້ນ.
อากาศก็ดีด้วยเนาะ
ແມ່ນ ຊ່ວງນີ້ອາກາດໜາວ ແຕ່ກໍບໍ່ໜາວຫຼາຍເນາະ. ຖ້າເປັນ 4-5 ມື້ຜ່ານມາໜ້າຈະໜາວຫຼາຍ.
ที่เรามาเมื่อกี้มันมาข้ามน้ำนี่นะ ลูกนี้พี่ขับรถผ่านน้ำมาเลยดีกว่า ชั่วโมงเดียวแล้ว ขับรถมา 4 ชั่วโมงเลย
ແມ່ນ ຂັບລົດມາ 4 ຊົ່ວໂມງ.
อ๋อ เขยใหม่นี่ต้องทำห้องที่นอนเองเลยใช่ไหม
ອູ້ບໍ່ເຄີຍປູໃຫ້ຈັກເທື່ອ.
ປູເອງຕະຫຼອດ.
ປູເອງຕະຫຼອດ ແລ້ວກໍມ້ຽນເອງ.
ใช่ไหม
ນອນນີ້ແຫຼະໂຕຍ.
ນອນທີ່ນີ້
นอนใกล้ๆกันก็เลยนอนข้างล่างนี่แหละดีก็สะดวกดีนะ
ຮະ?
นอนข้างล่างนี่ก็ได้
ອູ້ປູ
ປູເທິງກໍໄດ້.
บ่นอน นอน มีหลายที่จะคือนอน
ນອນໝ່ອງໃດເນາະ? ໝ່ອງນີ້ມັນແຄບໄວ້ລຸງເດັ່ນ.
ได้ โอ้ย ไม่ได้ตัวยาวขนาดนั้น
นอนนี่แหละ เย็นดี
หัวไปนี่
ທີ່ນ້ອງໃສ່ລຸງເດັ່ນໄຟ ນອນແຈນີ້ ນ້ອງກໍຊິຍັບ.